เห็นจ้าฝันร้ายอ่ะช่วงนี้อยากไปทำบุญมีวัดไหนแนะนำบ้างไหมอ่ะ
ไปเฮ็ดบุญบ่
อืม
ช่วงนี้ยอดกระตกก็อยากเฮ็ดบุญคือก็อยากเฮ็ดบุญคือกันเมื่อย
เอาเสียเดี๋ยวพี่สิเว้าให้ฟังไปวัดนี่บ่คันไปวัดอันวัดพระยืนบ่วัดของอันคนกันทราที่เขามักไปกันไหมคือไปวัดพระยืนมันเรื่องพี่สิเว้าให้ฟังแต่สมัยตะกี้ผู้เฒ่าเพิ่นว่าพี่ฟังมาจังซี่ล่ะเทิงผู้เฒ่าเพิ่นว่ามันสิมีเรื่องราวเว้าให้ฟังว่า แต่ก่อนนี่วัดนี่มันเป็นเมืองคันธาราชเป็นเมืองบักใหญ่เลยล่ะแต่ว่าบัดที่นี่ เจ้าเมืองค่ะพ่อแม่เจ้าของตายก็เลยถูกต้องคำสาปให้เมืองนี่สิบ่เจริญก้าวหน้าคันยามแล้งก็แล้งคักยามน้ำน้ำก็ท่วม บัดที่นี่เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นอยากแก้คำสาปเพิ่นก็เลยให้หมอดูมาเบิ่งว่าเฮ็ดจังได๋สิแก้คำสาปได้หมอดูได้บอกว่าให้เพิ่นสร้างวัดสามวัดหนึ่งในวัดนั้นก็คือวัดพระยืน ถ้าสร้างวัดแล้วจังสิดีขึ้นมานี่วัดนี่คนก็เลยมาสักการะหลายเพราะว่าคนบางคนเนี่ยก็มาขอพรขอพรสมัครประสบผลสำเร็จเพราะว่าคล้ายๆว่าเพิ่นอยากให้ เขาเอิ้นว่าจังไดอ่ะเพิ่นรู้สึกผิดต่อพ่อแม่อยากให้คนประสบผลสำเร็จเพิ่นก็เลยเขาเอิ้นว่าประทานพรบ่ให้พรสำเร็จกับทุกคนเลยวัดนี้
อีกสองวัดอยู่ไสอ่ะ
น่าสน
อีกสองวัดก็อยู่รอๆกันนั่นล่ะมันสิเป็นวัดสุวรรณเป็นวัดของแม่เพิ่นแต่ว่าส่วนมากเนี่ยคนสิมาไหว้วัดพระยืน
วัดพระยืนใช่ไหมคะ
แม่นใช่แล้วก็มันสิมีลักษณะคล้ายคือ มันเขาสิว่าจังไดล่ะคล้ายๆว่ามันมีหินให้ยกฉันเฮาไปว่าอธิษฐานฉันเฮาอธิษฐานว่าเฮาสิประสบผลสำเร็จบ่ฉันเฮายกขึ้นก็คือประสบผลสำเร็จก็คือได้
ถ้าข่อย อยากขายรถหาคันขึ้นข่อยต้องไปยกมันบ่
เออลองไปขอเบิ่งแล้วก็อธิษฐานเบิ่ง
ข่อยสิยกแกนบ่ล่ะ
ก็ลองเบิ่งแต่ว่าส่วนมากน่ะประสบสำเร็จหมดแต่ว่าบางคนมาบนก็ต้องมาแก้บนเด้ต้องมาเฮ็ดให้มันได้
อืม
เอาจังซี่ไปบ่สนใจบ่วัดนี่
ไป ไป
ไปวัดนี่บ่
ไป
อ่าไปก็ไปไปไป
โอเค
ถ้าไปก็ไปเลยไป
โอเคไปกั
ไปกั
น
น
Go Go.
ครับผมตอนนี้นะครับเราก็ได้มาถึงวัดพระพุทธมงคลนะครับ หรือว่าวัดพระยืนนะครับ ที่ตั้งอยู่ที่นะครับอำเภอกันทรวิชัยนะครับ จังหวัดมหาสารคามครับผม วัดนี้นะครับก็จะเป็นวัดที่ทุกคนของอำเภอกันทรวิชัยนะครับเขาให้ความ สักการะบูชานะครับ มาเนิ่นนานแล้วนะครับผมวันนี้นะครับ
งามงามต้องงามคู่ความเด่นดี ต้องหักศักดิ์ศรีของคุณสตรีแม่ยามแม่ยิง เยือกเย็นสดใส เหมือนน้ำแม่ปิง มันคงจริงใจ ฮักใคร ฮักจริง สาวเอ่ยสาวเวียงพิง สาวเครือฟ้าไก สมสาร อีกแม่สาวบัวบาน นั่นคือนิทานสอน
ครับสำหรับทริปนี้นะครับ ได้พาทุกท่านนะครับเข้ามาชมที่พึ่งทางจิตใจนะครับของจังหวัดมหาสารคามนะครับผมถ้าใครนะครับสมมุติว่าได้มาที่จังหวัดมหาสารคามของเรานะครับแวะเวียนมากราบสักการะหลวงพ่อพระยืนได้นะครับ ที่วัดพระพุทธมงคลนะครับตำบลบ้านสระนะครับอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับแวะเวียนเข้ามาได้นะครับผมส่วนวันนี้นะครับ ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับทริปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับผม